สวัสดีครับฮัลโหล โอ้ว้าวทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับไดโนเสาร์ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้ยนี่เป็นไดโนเสาร์คอยาวที่สุดในโลกเลยนะครับตัวใหญ่มากๆเลย โอ้นี่เห็นบอกว่ามีไข่มันด้วยนี่ทุกคน ไข่เจ้าไดโนเสาร์ นี่เอาใส่ลงไปในนี้ นี่ มันลงไปไม่สุด ไปเลย กดสวิตช์ตรงนี้นะ เป็นไดโนเสาร์ออกไข่ นี่ ว้าวไข่มัน โอเคแล้วก็ มีตัวไหนอีกโอ้โหเจ้านี้เจ้ามังกรใช่ไหม หรือว่าเป็นก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าก็จะมากินไข่ของไดโนเสาร์ อ้าวนี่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  นี่ตัวนี้น่ากลัว เอ้ยมากินไข่ของไดโนเสาร์ไปแล้ว เอ้ยเอ้ยมาขย้ำเขาจะมาขย้ำไข่ของเจ้าแล้วนี่ดูนี่ เอ้ยจะมันไปกัดไอ้ตัวนี้นี่หว่า เดี๋ยวให้พี่ตัวนี้ไปช่วยดีกว่า มาเลยมา อู้ นี่ เย่โอ้โหยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเลย พี่ทีเล็กซ์ พี่ทีเล็ก เอ้ยเอ้ย อันนี้โอ้โห มาเลยมา มากันเป็นฝูงเลย เดี๋ยวให้พวกเจ้ากระโดดเหวดีกว่านี่ข้าจะให้พวกเจ้ากระโดดเหว มาเลย เอาทีละตัวนะครับ นี่นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้โหตีลังกาไปเลย ตีลังกาตุ้ม โอ้โหต่อด้วยตัวนี้นะครับ ไปแล้ว ว้าว กระโดดไปเลยกระโดดไปเลย ตีลังกาไปเลย ตุ้ม เรียบร้อย นี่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 อีกตัวอีกตัวนะครับ ว้าวว้าวว้าว ตัวนี้จะกล้ากระโดดไหมเงียบมากเลยตัวนี้ เสียงนิ่งเลย โอ้ยไม่กล้ากระโดดล้มก่อน เขาล้มก่อนกลัวได้กระโดด เอาสิกระโดดลงเลยตุ้มโอเคเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนบ๊ายบาย